สวัสดีพวกเราชาวศิริราชทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมอยากจะมาสื่อ วลีหนึ่งที่พวกเราชาวศิริราชเราเคยคุยกันศิริราชรักสิ่งแวดล้อม รักนี่เป็นรักที่มีสบกลันมาจากคำว่ารักษา คือศิริราชเราจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ง่ายที่สุดที่วันนี้อยากจะมาเชิญชวนพวกเราทุกคน บ่อยครั้งเราไปซื้อน้ำไปซื้อกาแฟต่างๆมา หลีกเลี่ยงการใช้พลาสติก หลีกเลี่ยงการใช้หลอด สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะสร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อม ต่างคนต่างอยากเชิญชวนนะครับ เรานำแก้วของเรามาจริงๆศิริราชเรามีการแจกแก้วแบบนี้อยู่แล้วนำแก้วเหล่านี้มาไปซื้อกาแฟ ขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถใช้หลอดปัจจุบันมันมีหลอดที่เป็นหลอดเกือบจะเรียกว่าหลอดถาวรซึ่งมันอยู่ได้ เราก็เพียงแค่ล้างทำความสะอาด เพียงแค่ทำเล็กๆน้อยๆแค่นี้ หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่า หลอดกาแฟ แม้กระทั่งถุงที่ใส่หลอดกาแฟเนี่ยมันทำให้สิ่งมีชีวิต สัตว์น้ำทั้งหลายเสียชีวิตไปเยอะละ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้บ่อยครั้งมันที่ถูกละเลยลงไปในแหล่งน้ำและพอสัตว์น้ำซึ่งไม่รู้เกิดทานเข้าไปมันนำไปสู่การสูญเสียชีวิต แล้วก็นำไปสู่ความปนเปื้อน สิ่งที่ระยะยาวๆมันก็เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าพลาสติกหลายอย่างมันไม่ได้สลายในเวลาสั้นๆนะครับอยากเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับ นำแก้วของเรามานำหลอดของเรามา หนึ่งนอกจากช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ป้องกันโควิด -19 ด้วย แทนที่เราจะไปใช้ของที่อาจจะร่วมกับคนอื่น และอาจจะถูกปนเปื้อนด้วยโควิด -19 ขอให้เราทุกคนเข้าใจและร่วมกันศิริราชรักสิ่งแวดล้อม ขอทุกคนห่างไกลจากโควิด -19 ครับ